สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะ ถ้าจะพูดถึงผู้ผลิตและจำหน่ายขนมขบเคี้ยวที่ทำมาจากสาหร่ายนะคะ เราจะนึกถึงใครไปไม่ได้เลย นอกจากบริษัทเถ้าแก่น้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน ธุรกิจของเขากำลังขึ้นสู่ chapter ที่ 4 แล้วนะคะ ที่ผู้บริหารบอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีการปรับโมเดลธุรกิจด้วยการเขย่าพอร์ตของสินค้า จากที่ผลิตสินค้าจากสาหร่ายเกือบ 100% นะคะ ในอีก 3 ปีข้างหน้า ผู้บริหารบอกว่าจะลดเหลือประมาณ 60% นะคะ อีก 40% จะเป็นการผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ และอาหารที่ทำมาจากพืชมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์ในอนาคต รวมไปถึงจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ channel การขายด้วย จะขยายตลาดต่างประเทศมากขึ้นนะคะ จากเดิมที่ไปต่างประเทศประมาณ 70% ก็จะเพิ่มมาเป็น 80-85% เพื่อที่จะพายอดขายของเถ้าแก่น้อยให้ได้ 10,000 ล้านบาทในอีก 3-4 ปีข้างหน้า เราไปติดตามฟังกลยุทธ์จากผู้บริหารกันค่ะ
คือเวลาผมทำอะไรอ่ะผมต้องมี story อะครับเพราะผมเชื่อในเรื่องของ
ค่ะ
story เพราะ story คือการตลาดชั้นเยี่ยม ผมก็มีความฝันนะความฝัน ผมอยากพาเถ้าแก่น้อยไปยอดขาย 30,000 ล้านอีก 10 ปีข้างหน้า คือเราเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
แล้วก็ผู้ขายจะจำหน่าย คือช่องทางเราก็จะมีพวก ตลาดในประเทศ ตลาดต่างประเทศ ตลาดต่างประเทศเนี่ยแบ่งเป็น Southeast Asia แบ่งเป็นยุโรป แล้วก็เป็นอเมริกามีทั้งหมดตอนนี้
ค่ะ
40 กว่าประเทศ
ทีนี้ถ้าถามว่า 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เฟสการโตของเรา 5 ปีแรกคือเติบโตเป็นเท่าตัว หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆ
ครับ หลังจากนั้นก็
เติบโตน้อยลง
จะมีจะเติบโตก็จะเกี่ยวกับว่ามันมี product ใหม่ หรือว่ามีนวัตกรรมอะไรออกใหม่
ค่ะ ค่ะ
อย่างมีปีหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเรายอดขายประมาณ 1,500 ล้าน เราออกไอสินค้าตัวใหม่ที่เป็นสาหร่ายแท่ง เป็น big roll เป็นสาหร่ายย่างแบบแท่งอะครับแบบม้วนนะครับ
อือฮึ
ตัวนั้นนะทำให้เราทำยอดขายให้ได้ 1,000 ล้าน ก็จาก 1,500 ล้านปีนั้นเรากระโดดขึ้นมาเป็น 2,500
ค่ะ Product เดิมแต่ว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์
เป็น product สาหร่าย แต่เป็นกรรมวิธีใหม่
ค่ะ ค่ะ
เป็นรูปลักษณ์ใหม่ คอนเซปต์ใหม่
อะฮะก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ของ
ครับ
product แค่นั้นแหละก็สร้างยอดขายได้แล้ว
ครับตอน ครับประมาณช่วงประมาณ 10 ปีแรกเนี่ยเถ้าแก่น้อยเติบโตจากสาหร่ายทอด
ค่ะ อืม
แล้วก็ หลังจากนั้น 10 ปี หลังจาก 10 ปีขึ้นไปเนี่ยเถ้าแก่น้อยเติบโตจากสาหร่ายย่างและสาหร่ายเทมปุระ
ค่ะ
ครับแล้วก็5 ปีก่อนหน้านี้เถ้าแก่น้อยเติบโตมาจากตลาดจีน
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นจุดที่แบบว่าในประเทศเนี่ยมันเริ่มอิ่มแล้วอะเราจะทำอะไรต่อคะที่จะให้มันโตต่อในช่วงของ
ครับ ก็จริงๆ ครับ
cycle ของธุรกิจเนี่ย
จริงๆก็ต้องเรียนตามตรงว่าเราก็ต้องไม่พึ่งพิงแค่สาหร่ายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ามันพอเกิดโควิดแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าบริษัทเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ go broad ขึ้นคือไปกว้างขึ้นน่ะคือเมื่อก่อนเรา believe ว่าเฮ้ยการเป็นservice company เนี่ยมันโอเคแล้วเราเชี่ยวชาญเราทำไปอย่างเงี้ยมันโอเคเพราะว่าเราไม่ไปทำอย่างอื่นมันเสี่ยงไง แต่พอเราเจอโควิดเนี่ยเรามี ปรากฏว่าเราขายตั้ง40ประเทศ เรานึกว่ามันจะกระจายความเสี่ยง แต่ที่ไหนได้โควิดมันเกือบ พี่มันเกิดขึ้น
ไปหมดทั่วโลก
มันเกิดขึ้นทั่วโลกมันเกิดขึ้นประเทศกลายเป็นว่าเราก็เจ็บหนัก
ค่ะ อา
ฉะนั้นเราก็กลับมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะทำให้เรากระจายความเสี่ยงได้จริงๆคือเราต้องหารายได้ทางอื่น จากลูกค้ากลุ่มอื่นจากสินค้าประเภทอื่น category อื่นครับก็เลยคิดว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยมันมีดีที่ว่าเรามีแบรนด์
อือฮึ ค่ะ
มี story ชัดเจนผมว่าคนเอเชียรู้จักเถ้าแก่น้อยเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เถ้าแก่น้อยมีช่องทางจำหน่ายตั้งในประเทศและต่างประเทศตั้ง40กว่าประเทศ
ค่ะ
ทำไมเราไม่คิดค้นหา innovation product ใหม่ๆที่มัน match กับช่องทางที่เรามีอยู่เพิ่ม category ใหม่ๆเข้าไปถ้ามันโดนเหมือนสาหร่ายอ่ะมันก็ได้อีก
อือฮึ อืม
3-4 พันล้าน
อืมค่ะ
แค่นั้นเองครับคิดง่ายๆ
ค่ะอือฮึ
เพราะว่าเราเจอโควิดเรารู้ว่าเราต้อง innovation ตัวเอง เพื่อที่จะสร้าง category ใหม่ๆ
อือฮึ
ใช่ไหมครับ mission เราเนี่ยแบ่งเป็น3 goal ด้วยกัน goal แรกคือ
ค่ะ
go firm คือหลังจากเกิดโควิดต้อง firm ก่อนต้องทำให้เรามีขนาดองค์กรที่กระทัดรัดพร้อมเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นแล้วก็เราต้อง
ค่ะ
lean คือหมายความว่าเราต้องใช้ประสิทธิภาพวันนี้ให้ดีที่สุด พยายาม lean พยายามอะไรให้มันมีประสิทธิภาพ อันที่ 2 คือ go broad คือไปกว้าง
ค่ะ
ก็คือเราต้องพัฒนาสินค้าใหม่ category ใหม่ๆอย่างชานม
อือฮึ
อย่างนู่นอย่างนั่นอย่างนี่เดี๋ยวก็จะมีมา
ค่ะ
ไป co กับเขาไป coordination กับเขาหา
ค่ะ
excitement ตลาด หาแพลตฟอร์มใหม่ๆในการกิน การเข้าถึงลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ goal สุดท้ายคือ go global คือไอ้พวกที่ทำออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ย มันต้องมีตลาดนะ ไม่ใช่ตลาดแค่ ไทย ในประเทศ เหมือนสาหร่ายอะตลาดมันต้อง ต่างประเทศได้ด้วย มันต้องไปอย่างน้อยอย่างน้อยก็ต้อง
อืม
10 ประเทศ 20 ประเทศ ไม่แพ้ธุรกิจสาหร่าย ถึงจะเรียก go global
ในอีกประมาณ5ปีข้างหน้าเนี่ยทางเลือกของเราคือทางไหนคะ
5 ปีข้างหน้าผมคิดว่าเรื่องขายกิจการตอนนี้ยัง เพราะว่าถ้าผมจะขาย
5 ปีจากนี้เราก็ไม่ขาย
ณวันนี้ยังแต่ว่าถ้า 5 ปีมันยาวเกินไปผมตอบไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้อนาคตขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าปี2ปีเนี้ย3ปีเนี้ยผมว่ายัง
ต้องมีระยะเวลาไหม อ๋อยาวไปยาวไป ค่ะ 3 ปีนี้เราไม่มีความคิดว่าจะขายแน่นอน
คิดว่ายัง คิดว่ายังเพราะว่าเราอะต้อง ผมมองว่าตอนเนี้ยเถ้าแก่น้อยมันโตไปได้มากกว่านี้อีกเยอะ
อือฮึ
เราไม่อยากที่จะแบบ คือถ้าเราขายกิจการเราก็ต้องขายในกิจการที่มันมี value อะเราไม่ขาย under value อะครับใช่ไหมและอีกอย่างก็คือผมมองว่า ตอนเนี้ยเถ้าแก่น้อยกำลังมีสินค้าเป็นคลื่นลูกใหม่ ที่จะมีเข้ามาอีกเนี่ยอีก 2-3 ตัว ตอนเนี้ยจิตใจจดจ่ออยู่ตรงนั้น มันตื่นเต้นอยากจะรอดูว่าเหมือนมีลูกอะครับอยากดูว่าลูกคนนี้คลอดออกมาแล้วมันจะ
ค่ะ อะฮะ
มันโตไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่าปั้นไปในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่าถ้าวันนี้ถ้าถามว่าวันนี้ถ้าจะขายเถ้าแก่น้อยผมว่ามีคนซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ มูลค่า
ก็ผมว่ามูลค่าตลาดก็มีให้เห็นอยู่แล้วถ้าจะขายก็มีคนซื้ออยู่แล้วแต่ว่าคำถามก็คือว่ามันยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
อาค่ะ อย่างที่บอกเราไปต่างประเทศเนี่ยสัดส่วนรายได้เราตอนเนี้ยคือต่างประเทศเนี่ย70ถูกไหมคะในประเทศ30
รวมหมดต่างประเทศประมาณเกือบ70 ในประเทศประมาณ 30 กว่า
ต่างประเทศ 70ในประเทศ 30ใช่ไหมคะที่เราบอกเราจะไป
ครับ
global เนี่ยคือหมายถึงว่ามันจะโตทั้งคู่รักษาในสัดส่วนเดิมหรือว่าสัดส่วนต่างประเทศมันจะมีมากกว่าคะ
จริงๆแล้วในที่สุดแล้ว finally เนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยก็คงใหญ่กว่าในประเทศทั้งหมดเพราะต่างประเทศมันพูดถึงทั้งโลก
ค่ะ
ในประเทศก็คงอาจจะเหลือสัก 10-15% ครับต่างประเทศก็จะประมาณ80
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
นั้นเราไปต่างประเทศเนี่ยเราจะบุกด้วยสาหร่าย
ตอนนี้หัวหอกเราเป็นสาหร่ายอยู่ห
ถูกไหมคะ โอัเคค่ะ
วหอกในการบุกเป็นสาหร่ายแต่ว่าที่เล่าให้ฟังทั้งหมดก็คือว่าเรากำลังสร้างตัวใหม่นะ
ค่ะ อา
แล้วตัวใหม่เนี่ยกำลังมาละ
อือฮึ
กำลังมีละ
ค่ะคือเล่าให้ฟังนิดได้ไหมคะคุณต๊อบคะคือผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาจะได้เห็นภาพไปกับเราเมื่อสักครู่ฟังมาเนี่ยพอเข้าใจแล้วทีนี้3
ครับ
ปีเนี่ยสิ่งที่จะได้เห็นเนี่ยอะไรบ้างเช่นในเชิงของตัวเลขเนี่ยสิ่งที่ผู้ถือหุ้นคาดหวังได้เนี่ยเขาจะได้เห็นอะไรบ้างค่ะ
เป้าหมายก็คือว่าปีนี้คือต้อง recover ก่อน
ค่ะ
recover สิ่งที่เคยมีในโควิด
อา ค่ะ
นะครับซึ่ง
ก็คือต้องกลับไปให้เท่าก่อนโควิด
กลับไปให้เท่าก่อนโควิดปี19 5,200 ล้าน
ค่ะ
ต้องกลับมาก็ challenge เพราะว่าอะไรเพราะการท่องเที่ยวไม่กลับมา นั่นหมายความว่าเราต้องหาอะไรทดแทนการท่องเที่ยว 1,000 ล้านที่ผมเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อะไรที่มาเท่าเทียบ 1,000 ล้านก็ดูละเนี่ยดูแล้วมีชานมตัวหนึ่งละน่าจะช่วยได้เยอะ
ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะชานมล่องหนเนี่ย
น่าจะช่วยได้เยอะแหละช่วยได้เยอะครับแต่ก็ต้องหาตัวอื่นเข้ามาเสริมอีกแผนระยะยาว4ปีของเถ้าแก่น้อยก็คือว่าจะสร้างกลุ่ม Innovation Drink เนี่ยขึ้นมานะครับ segment เนี้ยขึ้นมาในพอร์ตของเถ้าแก่น้อย
อืม
แล้วก็มองว่าไอ้กลุ่มนี้น่าจะทำได้ยอดขายได้สัก 2,000 ล้านครับ
เราเอาอะไรไปมั่นใจเพราะคนอื่นเนี่ยเขากระโดดเข้าไปหมดแล้วน้ำสุขภาพแล้วเราก็เริ่มจะเข้ามาแต่อันเนี้ยเราเข้ามาก่อนแต่ว่าน้ำสุขภาพเนี่ยคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
ครับ ครับ เราเห็น gap ในตลาด
ค่ะ
พูดอย่างนี้ดีกว่าคือตลาดน้ำมันใหญ่มากเป็นแสนแสนล้านใช่ไหมครับคือไอ้
ค่ะ
แค่เพียง 2,000 ล้านเนี่ยมันน้อยอะเอาจริงๆนะครับถ้าเทียบกับมูลค่าในตลาดมันแค่แกลบนิดเดียวคือเวลาผมทำอะไรอะผมต้องมี
อือฮึ
story อะครับเพราะผมเชื่อในเรื่องของ
ค่ะ
story
อา
ครับ
ค่ะ
เพราะ story คือการตลาดชั้นเยี่ยม
อือฮึค่ะ
ดู Apple ดู Tesla ดูแบบบริษัทใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขา
ค่ะ
ทำอะไรก่อนเขาทำ story ก่อนนะครับเวลาเขาทำ product
อืม ค่ะ
ครับ
นั้นถ้าคนจะถือเถ้าแก่น้อยต่อหรือว่าลงทุนกับเถ้าแก่น้อย story ของเราคืออะไรนะ3ปีเนี้ย
ก็ผมยังยึดมั่นว่าตัวเลขหมื่นล้านนะครับไป2024ผมพยายามจะไปให้ถึงหมื่นล้าน
อืมค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากหมื่นล้านเนี่ยผมก็มีความฝันนะความฝัน ก็จริงๆผมชอบฝันอะผมก็มองว่า ผมอยาก พาเถ้าแก่น้อยไปยอดขาย30,000 ล้านอีก10ปีข้างหน้า ครับโดยเนี่ยกลยุทธ์ก็คือทำ Innovation Food Company
คุณต๊อบมองว่ากัญชงเนี่ยจะเป็นแค่แบบเชิง marketing ที่ปลุกกระแสในกลุ่ม food แล้วก็กลุ่มอื่นๆหรือว่าจริงๆแล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนในเรื่องของ กลุ่มอาหารจริงๆ กัญชงเนี่ยเห็นมีข่าวว่าเราจะทำด้วย
ผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนอุตสาหกรรม
ค่ะ
มันทำให้อุตสาหกรรมมี value added มากขึ้นมากกว่านะครับมัน ย้อนกลับไปเหมือนสมัยก่อน flavor ชาเขียวอะ
ค่ะ
หรือว่าชาเขียวอะ น้อยเนาะที่เมื่อ 20 ปีก่อนที่ควรจะเอาชาเขียวมาผสมอาหารในประเทศไทยอะเดี๋ยวนี้ชาเขียวผสมอยู่ทุกเมนูอยู่ทุกร้านอาหารมีเมนูชาเขียวหมด
อือฮึ
ไม่ต่างครับผมว่ากัญชงกัญชาก็ไม่ต่างกัน
ค่ะ
ต่อไปมันก็คือเป็น flavor เป็น flavor หนึ่งหรือว่าเป็น
ค่ะ
ingredient หนึ่งในการผสมกับอาหาร
อะฮะ
ซึ่งมันก็จะแพร่หลาย
ค่ะ
ครับ
พูดถึง กัญชงกับเถ้าแก่น้อยนิดหนึ่งว่าเรามีแผนยังไงคะ
มีแผนครับเรา develop อยู่แล้ว
ค่ะ
เรา develop อยู่แล้วแล้วเราคิดว่าเราจะเกาะเทรนด์นี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็น
แต่เราจะไม่ปลูกถูกไหมคะ
อ๋อไม่เราไม่ปลูกเลยเพราะว่า
เราจะอยู่ในส่วนไหนคะสกัด
เราจะอยู่ในส่วนผลิตและจำหน่าย
เอามา
ก็คือเรารับวัตถุดิบมาแปรรูป
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ใส่ไปส่วนผสม
แปรรูปลงในสินค้าบริการของเราแล้วเราก็ขายในและต่างประเทศ
อืม
ครับ
อืมค่ะคุณต๊อบมีการขายหุ้นออกมาทำให้คนรู้สึกหวาดระแวงว่าคุณต๊อบยังจะอยู่กับเถ้าแก่น้อยต่อไปไหมเนี่ย
ครับ ครับ คือจริงๆผมขายหุ้นออกมาเนี่ยจริงๆ สัดส่วนแค่ประมาณ 0.8 มั้ง 0.8% ตอนนี้ครอบครัวถืออยู่ประมาณ 58-59% ใช่ไหมครับก็
เออ
คือมันผมว่ามันน้อยมากกับสัดส่วนที่เรามีแต่ถามว่าทำไมต้องขายเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันว่า
ค่ะ
ครอบครัวเราอ่ะก็คุณอาจจะรู้ว่าเราทำเถ้าแก่น้อยแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเรามีธุรกิจอื่นนะ จริงๆผมก็มีธุรกิจอื่นไปลงกับพี่น้องทั้งสตาร์ทอัพทั้งธุรกิจด้านการท่องเที่ยวจริงๆที่ผ่านมาโควิดเนี่ยเราควักเงินจ่ายส่วนตัวกับ
อืม ค่ะ
ไอเหตุโควิดเนี่ยเยอะเยอะมากแล้วจนมาวันหนึ่งเราก็ต้องมองว่า เราจะ คือเราก็ไม่อยากลดคนเราก็ไม่อยากเราก็สงสารนะฮะเราก็ต้อง พยายาม
อืม
ต่อสู้กับเรื่องโควิดต่อไปก็เป็น
ค่ะ
เงินที่ขายบางส่วนเนี่ยก็จำเป็นต้องเอาไปจุนเจือธุรกิจที่มันได้รับผลกระทบจากโควิด
อืมค่ะ แต่ไม่เกี่ยวกับว่าเรารู้ว่า รู้สึกว่ามันธุรกิจมันจะไม่ดี
ไม่ครับจริงๆตอนนี้ผมไม่อยากขายอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆหุ้นตอนนี้ถ้าไปดูย้อนหลังเนี่ยมันไม่ได้ราคาดีนะ
ค่ะ
คือจริงๆผมมองว่ามันที่ขายไปก็คือ under value ครับ
อืมค่ะ
มันไม่ได้ราคาดีเท่าไหร่
อะฮะ
ถ้าเลือก ถ้าเลือกได้ ก็คงขายไปตั้งแต่ตอนมันราคาดีเยอะๆแล้วอะครับ ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คือมัน
อืมค่ะ
ทุกคนมันมีภัยทุกคนมันมีวิกฤตเราก็ต้องช่วยทุกคนที่เขาอยู่กับเราอะ
ค่ะ ความจำเป็นในการปรับโมเดลธุรกิจเกิดจากวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2562 นะคะทำให้ผู้บริหารบอกว่าต้องปรับทั้งในเรื่องของสัดส่วนพอร์ตสินค้ารวมไปถึงประเทศที่เขาไปจัดจำหน่ายด้วยนะคะ กลยุทธ์นี้กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านจะวิเคราะห์และก็ประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไรช่วงหน้าเรากลับมาติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือว่า TKN นะคะซึ่งเป็นผู้ที่จัดจำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของสาหร่ายนะคะเขาก็กินส่วนแบ่งตลาดตอนนี้ในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าส่งออกไปต่างประเทศนะ 5-60 ประเทศทั่วโลกทีเดียวนะคะมาวิเคราะห์กับ2ท่านค่ะเป็นกูรูประจำรายการของเรานะคะดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าแล้วก็ดร.วิสิต องค์วิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะคุณวิสิตค่ะทานบ่อยไหมคะเถ้าแก่น้อยชอบทานไหมคะ
อานะครับชอบทานครับชอบทานครับ
ชอบทานใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเราจะดูเนี่ย ในตลาดหุ้นไทยอ่ะมีเขาบริษัทเดียวนะคะที่เขาขายเกี่ยวกับสาหร่ายนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เป็นการ ขายสาหร่ายอย่างเดียวแล้วก็ส่งออกในต่างประเทศด้วยคุณวิสิตวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของเถ้าแก่น้อยยังไงคะ
ครับถ้าเกิดจะวิเคราะห์เรื่องของ TKN เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างอุตสาหกรรมก่อนนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยโครงสร้างอุตสาหกรรมเนี่ยพวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลายเนี่ยทั้งตลาดมีมูลค่า 40,000 ล้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นมันฝรั่งประมาณ 3-4% นะครับขนมขึ้นรูปประมาณ 20% แล้วก็สาหร่าย 8% ในจำนวนที่สาหร่าย 8% เนี่ย TKN เนี่ยมี Market Share ทั้งหมดเนี่ยรวมๆ 6-7% เลยนะครับก็เรียกว่าเป็น Market Share ส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าดูโครงสร้างของ TKN เนี่ยนะครับ 40% เนี่ยเขาขายในประเทศนะครับแน่นอน 40% ที่ขายในประเทศเนี่ยประมาณสัก1ใน4เนี่ยถูกขายนักท่องเที่ยวนะครับการที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาน้อยลงเนี่ยก็มีผลกระทบต่อยอดขายเขานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาส่งออก 60% นะครับ 60% เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ประมาณ2ใน3เนี่ยนะครับส่งไปที่จีนนะครับแล้วก็ไปที่อินโดนีเซียบ้างไปที่อเมริกาบ้างนะครับพูดง่ายคือตลาดของเขาเนี่ยนะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับตลาดจีนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นประมาณ2ใน3ของตลาดส่งออกก็เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับTKN
ค่ะ
ต้องยอมรับว่ามี Market Share ที่ดีนะครับในประเทศไทยนะครับโครงสร้างที่ว่าผลิตสาหร่ายเนี่ยคือเขา 70-80% แล้วก็สาหร่ายมีหลายรสนะครับ ถูกปากทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงนะครับยอดขายลดลงในปี 2562 นะครับก็คือลดลง 10% นะครับ แล้วก็ในปี 2563 เนี่ยก็ลดลงเหมือนกันนะครับแต่กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า อัตรากำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยนะครับในปี 2563 เนี่ยนะครับ อัตรากำไรสุทธิ ดีขึ้นมาประมาณสัก 8% นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่าการลดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของตลาด
ค่ะ
snack แล้วเนี่ยนะครับตัว TKN เนี่ยนะครับตัวตลาด snack เนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยว Product ใหม่ของเขานะครับว่าด้วย Product ปัจจุบันของเขาเนี่ยนะครับก็คิดว่าน่าจะรอเรื่องการฟื้นตัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการส่งออกของเขานะครับการส่งออกของเขาน่าจะดีขึ้นนะครับในปีนี้นะครับหลังจากที่ว่ามีการที่ว่า คลายการล็อกดาวน์ที่ประเทศจีนนะครับ
อืมค่ะทีนี้มาถึงอาจารย์นิเวศแล้วนะคะอาจารย์ขาอาจารย์มองเถ้าแก่น้อยยังไงบ้างคะเพราะว่าเขาเป็นรายเดียวในตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะที่เป็นธุรกิจประเภทนี้
สาหร่ายก็ยังเป็น cash cow ของเขาแล้วก็กำไรก็ตอนนี้ margin ประมาณสัก 8% ซึ่งผมว่า reasonable แล้ว
อือฮึ
มากกว่านี้ก็ยากเขาเคยกำไร 11% กว่าๆตอนปี 60 นะ
ค่ะ
ตอนที่เมืองจีนคนจีนกำลังแห่เข้ามา แล้วถ้าดูกันชัดๆอีกทีเนี่ย สาหร่ายที่ขายดีในเมืองไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากนักท่องเที่ยวจีน เพราะว่าเขาอาจจะมาไม่ได้เยอะ แต่ก็เยอะอยู่นะหลายเป็น40 ล้าน แต่เขากวาดเนี่ยซื้อเนี่ยบางทีซื้อกันเป็นฟ่อนๆน่ะไปแจกชาวบ้านแจกเพื่อนบ้านแจกอะไรต่างๆ ใช่ไหมมันก็มีส่วนเนี้ยพอพวกนี้หายไปนี่มันก็เห็นเลยว่ามัน drop ลงไป เพราะฉะนั้นบริษัทนี้ก็ ถึงว่าตัวหลังๆเขาก็พยายาม diversify ไปหลายๆครั้งนะครั้งหนึ่งเราก็เคยพูดบอกว่าจะทำอะไร
อือฮะ
อะไรนะโปรตีนเวย์อะไรไม่รู้โปรตีนอะไรจำไม่ได้ละโปรตีนเวย์ใช่ไหมที่เป็นโปรตีนแบบพืชอะไรต่างๆตอนนี้ก็อาจจะมีอย่างอื่นเพราะว่าจริงๆบริษัทนี้เขาแนว
ค่ะใช่ค่ะ
marketing มาตั้งแต่แรก
อือฮึ
นะเพราะว่าเขาเก่ง marketing เขาก็พยายามเอาแต่ของพวกเนี้ยตราบใดที่ยังไม่ success แค่ว่าอะไรหน่อยเราก็ยังไม่ไว้ใจว่ามันจะไปได้ เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคุณก็ไม่ใช่เป็นผู้นำนะมันมีคนผู้นำอยู่ว่าในขณะที่สาหร่ายเนี่ยผมคิดว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเป็นผู้นำเลยคือแต่ก่อนเนี่ยคนไม่กินสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเป็นรายแรกๆที่
ค่ะ
introduce product ชนิดนี้ขึ้นมาแล้ว suddenly เนี่ยคนไทยบอกเฮ้ยอร่อยดีอะไรดีก็กินกันเยอะแยะแล้วเขาก็เป็นผู้นำที่เด็ดขาด
ค่ะ
เจ้าอื่นมาต่อให้เก่งอะไรต่างๆพอมาเจอสาหร่ายเถ้าแก่น้อยก็ตายหมด ทีนี้เถ้าแก่น้อยถ้าไปทำสมมติว่าทำชาทำอะไรก็ไปเจอคุณตันเจอโออิชิอะไรก็เหนื่อยใช่ไหมเพราะนั้นตอนนี้ ก็นาทีนี้เขาก็ต้องรอดูต่อไป อาศัย skill ที่ว่าเก่ง marketing นะถ้าจับได้วันไหนเจออะไรที่เด่นๆขึ้นมา
อาจารย์ค่ะเรียนถามนี่นะว่าการเติบโตสาหร่ายเขาเนี่ยเขาขายได้ปีหนึ่งเป็น 5,000 กว่าล้านบาทเลยนะคะอาจารย์มองว่าอันนี้มันเป็นการเติบโตโดยที่แบบมาจาก demand จริงๆหรือว่ามันเป็นเรื่องของกระแสแฟชั่นนะคะ
อ๋อผมว่ามันแฟชั่นจนกระทั่งมันอาจจะเลยไปแล้วนะมันเลยมาจนกลายเป็นว่าเป็น niche อยู่ที่ยังมีคนกินอยู่อะไรอยู่แต่มามันไม่ถึงเรียกว่าแฟชั่นได้เพราะถ้าแฟชั่นต้องหมดไปเร็วกว่านี้เยอะ
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมแฟชั่นนี่มาไปมาเร็วไปเร็ว
ค่ะ
แล้วถึงฤดูก็จะหายไปอะไรไปได้อันนี้ก็คือเขาก็เป็น product ที่ในตัวเองก็มีตลาดอยู่นะในเมืองไทยก็มีตลาดอยู่
ค่ะคุณสินมองว่าจุดแข็งของ
ครับ
TKN คืออะไรคะเถ้าแก่น้อยเนี่ยจุดแข็งก็คือ
คือ การ Marketing นะครับก็คือต้องยอมรับบริษัทเนี่ย ประสบความสำเร็จอย่างมากในการที่ว่าเอาสาหร่ายขึ้นมาเป็น อาหารเป็นขนมขบเคี้ยว เรียกว่ามียอดขายเกือบ 5,000 ล้านได้นี่ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จเรื่อง Marketing เลยครับ
ค่ะ
ครับ
ในความแข็งแกร่งเขาตรงนี้เนี่ยเรามีความเชื่อมั่นคือนักลงทุนเขาจะได้ให้ความเชื่อมั่นได้ระดับไหนคะว่าถ้าเขาค้นพบอย่างที่อาจารย์นิเวศบอกว่าเขาค้นพบ
ครับ
product อะไรที่มันเป็นทางของเขาที่คล้ายๆที่เขาทำสาหร่ายให้
ครับ ครับ
ติดตลาดมาได้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถผลักดัน
ครับ
product ใหม่ๆเขาขึ้นมาเติบโตได้เหมือนสาหร่าย
ครับเขาต้องเป็น Product Leader นะครับตอนที่ประมาณสัก7-8 ปีแล้วเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ชินกับการทานสาหร่ายนะครับจนกระทั่งเนี่ยเขาสามารถปรับปรุงรสชาติที่ถูกทั้งถูกปากทั้งคนไทยและคนจีนนะครับฉะนั้นต้องมี
ค่ะ
Product อะไรบางอย่างที่ถูกปากทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับจึงทำให้มีการเรียกว่าเป็น S curve ของเขาที่อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ
ครับ
คุณวิสิตให้เป็นหุ้นประเภทไหนดีคะ
ผมคิดว่า เป็นหุ้นที่เรียกว่า เขาสามารถประสบความสำเร็จในอดีตนะครับในเรื่องของเป็น
ค่ะ
Product Leader นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยราคา valuation เนี่ยอาจจะแพงไปนิดหนึ่งครับ
อืมค่ะ อาจารย์นิเวศค่ะอาจารย์มองว่าจุดแข็งของเถ้าแก่น้อยคืออะไรคะ
จนครั้งหนึ่งเถ้าแก่น้อยนี่ถือว่าเป็นหุ้นนางฟ้าเพราะว่ามันเติบโตเร็วมาก
อืมใช่ค่ะ
เติบโตเร็วเพราะว่าคนจีนมีส่วนเยอะ และกำไรก็ดีมาก แต่หลังจากนั้นแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆชะลอลงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมานะนิ่งแล้วก็ลงด้วยนะ แล้วก็ ตัวสาหร่ายเองเนี่ยมันก็มีลักษณะว่ามันมี เขาเรียกว่าไซเคิลของมันว่าตอนนี้ขึ้นมา โดดเด่นเลยพีคเลย หลังจากนั้นคนก็หายเห่อกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็ กลายเป็นว่าก็กินอยู่อะไรแต่ว่าไม่เยอะเฉพาะบางคนบางกลุ่มแล้วก็กินไม่ถี่ไม่อะไรมากไม่ใช่เป็นสินค้าที่แบบใช่เลยอะไรเป็นแฟชั่นเป็นอะไร มันไม่ใช่อย่างนั้นนะต้องเป็น cash cow ตัวเนี้ย ทีนี้ราคาหุ้นเนี่ยจริงๆช่วงที่มัน peak ขึ้นมาเนี่ย PE มันก็เนี่ยสูงลิ่ว40มันก็ไม่แตกต่างจากตอนนี้มาก แต่พุ่งขึ้นมาแบบนั้นซึ่งสูงมากเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นหุ้นนางฟ้าตัวหนึ่งตอนนั้นมีนางฟ้าหลายองค์
ค่ะ
นะแต่ว่านั่นเขาก็เป็นตัวหนึ่ง market cap ก็สูงลิ่วเลยจนบอกว่าโอ้โห ผู้บริหารก็กลายเป็นไอดอลของ
เถ้าแก่น้อย
คนหนุ่มสาวเป็นอะไรเลยอ่ะพูดง่ายๆรวยมหาศาลอะไรต่างๆ
ค่ะ
ถ้า PE 40ถ้ามี S curve ใหม่ชัดเจน มันก็อาจจะทำได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ ราคาก็แพง
ค่ะเป็นหุ้นประเภทไหนดีคะอาจารย์
นาทีนี้น่ะ
ค่ะ
คือต้องพิสูจน์ได้ก่อนว่ามี S curve ใหม่ใช่ไหมถ้าบอกว่าออก
โอเค
product แล้วพุ่งเลยพุ่งเลยจะมาแล้วก็โตใหญ่ได้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
อย่างนี้เปลี่ยนแล้วไง
จากที่ฟังจากทั้งสองท่านวิเคราะห์นะคะเถ้าแก่น้อยมีจุดแข็งค่ะในเรื่องของการเก่งในเรื่องการทำ Marketing นะคะส่วนหนึ่งที่สามารถใช้ Marketing หรือว่าความสามารถของผู้บริหารและทีมทำให้สาหร่ายนั้นเกิดการบริโภคจนกระทั่งมียอดขาย 5,000 กว่าล้านบาทได้ฉะนั้นทั้งอาจารย์นิเวศแล้วก็คุณวิสิตนะคะก็มองว่าถ้าบริษัทนั้นสามารถได้ Product มาสัก1ชิ้นนะคะแล้วก็ใช้ในความเก่งของตัวเองเนี่ยทำให้ Product นั้นมียอดขายที่เติบโตได้อันนั้นคือ New S Curve ใหม่หรือว่าเป็นการเติบโตครั้งใหม่ของเถ้าแก่น้อยคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่เป็นแฟนของเถ้าแก่น้อยเวลาที่เราไปซื้อของกินเขาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะก็เป็นลูกค้าเขาได้แล้วก็เป็นนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นเขาได้แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Business Model นะคะเราก็จะวิเคราะห์โมเดลการทำมาหากินของธุรกิจต่างๆให้ฟังนะคะว่าเขามีช่องทางในการสร้างการเติบโตได้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับดร.นิเวศแล้วก็ขอบคุณดร.วิสิตด้วยที่มาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของเถ้าแก่น้อยให้เราฟังกันขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะคุณวิสิต ค่ะแล้วก็ลาไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะเราเปลี่ยนเวลาการออกอากาศนะคะก็เราเริ่มออกอากาศ 10:30 น.จนถึง 11:00 น.นะคะทุกวันพุธเรากลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้าวันนี้ดิฉันนวรัตน์ เจริญวพินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ